เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดร.วิชัย กาญจนสุวรรณ รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมคณะ เนื่องในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงาน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ชั้น 4 ในการนี้ นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ และบรรยายพิเศษในเรื่อง การบริหารบ้านเมืองที่ดี และการจัดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติราชการของบุคลากรในสังกัด และส่งเสริมให้บุคลากรได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ จากการศึกษาดูงาน และนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล เกิดผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานสูงสุด พร้อมตอบข้อซักถามต่างๆ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก่คณะศึกษาดูงาน และกล่าวถึงโครงการส่งเสริมอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการจัดหาพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตทรัพยากรในแหล่งน้ำ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดอุดรธานี โครงการส่งเสริมอาชีพตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร เพื่อส่งเสริมอาชีพของประชาชนในจังหวัดอุดรธานี และกล่าวถึงการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี ที่จะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2569 รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีค่ะ